คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost วันนี้เสนอเรื่อง นายกต้องมาจากสส เริ่มตีเกราะเคาะกะลา นายกต้องมาจากสส ดูเหมือนจะเป็นการปลุกสถานการณ์ทางการเมืองก่อนเหตุการณ์พฤษภาทมิฬมาใช้ประโยชน์กับการเลือกตั้งครั้งนี้ สาเหตุคงมาจากพรรคเพื่อไทยไม่เสนอชื่ออุ๊งอิ๊ง เศรษฐา อยู่ในบัญชีของผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์ เช่นเดียวกับพรรครวมไทยสร้างชาติจะไม่มีชื่อของลุงตู่ในบัญชีรายชื่อผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์ แต่ทั้ง 3 คนจะถูกเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละพรรค ก็ไม่มีอะไรแปลกประหลาดครับ รัฐธรรมนูญไม่ได้บัญญัติว่านายกต้องมาจากสส ฉะนั้นไม่ผิดกติกา แล้วสง่างามหรือไม่ มันอยู่ที่บริบททางการเมืองช่วงเวลานั้นๆ รูปแบบกับผลลัพธ์ หลายครั้งไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ ยุคหนึ่งเรากลัวทหารสืบทอดอำนาจ ประชาชนจึงต้องออกมาเรียกร้องว่านายกต้องมาจากสส และแทบทุกยุคสมัยเราเรียกร้องให้ปฏิรูปการเมือง เพราะเมื่อนักการเมืองเข้าสู่อำนาจแล้ว พากันตั้งหน้าตั้งตาถอนทุนคืน คอร์รัปชันจนเป็นเรื่องปกติวิสัย เป็นเหตุให้ทหารนำไปอ้างเพื่อทำรัฐประหาร วนเวียนอยู่แบบนี้ แล้วปัญหามันอยู่ตรงไหนกันแน่ เพราะนายกไม่ได้มาจากสส หรือสสไร้อุดมการณ์ ครับ วานนี้ 28 มีนาคม ปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้าโพสต์ Facebook ตั้งหัวข้อว่า นายกต้องเป็นสส เนื้อหาร่ายยาวตั้งแต่หลังเหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 และรัฐประหาร 2520 กองทัพและชนชั้นนำไทย พยายามออกแบบระบบการเมืองที่ยอมให้มีการเลือกตั้ง แต่มีกองทัพ ระบบราชการ ชนชั้นนำคอยควบคุมบงการอยู่ การเลือกตั้ง 2522 พรรคกิจสังคมได้ลำดับที่ 1 89 ที่นั่ง แต่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี เสียงข้างมากในสภาลงมติเลือกพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์เป็นนายกรัฐมนตรี สืบทอดอำนาจจากรัฐประหาร 2520 อีกครั้ง และเมื่อพลเอกเกรียงศักดิ์ลาออกกลางสภาในปี 2523 เสียงข้างมากในสภาก็พร้อมใจกันเลือกพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ผบ.ทบ.ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีต่อ ถามว่าเกรียงศักดิ์ ป๋าเปรม เป็นนายกเถื่อนหรือเปล่า ก็เปล่า เพราะสภาเป็นคนเลือก สภาเป็นใคร ก็คือสสที่ประชาชนเลือก แล้วทำไมสสถึงได้เลือก เพราะบริบทการเมืองขณะนั้นมันเป็นเช่นนั้น ยุคสมัยของป๋าเปรมเป็นนายก 8 ปี ประเทศไทยไร้อนาคตหรือเปล่า ก็เปล่า แต่ต้องยอมรับความจริงว่า บางยุคสมัยทหารก็สร้างปัญหาจริงๆ ปิยบุตรโพสต์ไว้แบบนี้ครับ หลังรัฐประหาร 2534 ในช่วงทำรัฐธรรมนูญถาวร มีเสียงเรียกร้องจากภาคประชาชน กดดันว่ารัฐธรรมนูญควรต้องบังคับลงไป ให้นายกรัฐมนตรีต้องเป็นสสเพื่อป้องกันไม่ให้รสช.แปลงกายสืบทอดอำนาจต่อ เหมือนที่เป็นมาภายใต้รัฐธรรมนูญ 2521 แต่แล้วรัฐธรรมนูญ 2534 ก็ไม่ได้เขียนบังคับไว้ คดียึดทรัพย์รัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลชาติชาย ยกฟ้อง มีการตั้งพรรคใหม่ ชื่อพรรคสามัคคีธรรม โดยทหารคนสนิทของรสช.ไปรวบรวมกำลังพลสสมาจากหลายพรรค การเลือกตั้งเดือนมีนาคม 2535 พรรคสามัคคีธรรมได้ลำดับหนึ่ง 79 ที่นั่ง พรรคสามัคคีธรรม ชาติไทย กิจสังคม ประชากรไทย และราษฎร เสนอให้นายณรงค์วงศ์วรรณ หัวหน้าพรรคสามัคคีธรรมเป็นนายกรัฐมนตรี แต่เกิดกรณีปัญหารัฐบาลสหรัฐอเมริกา แถลงว่านายณรงค์เป็นบุคคลที่สหรัฐไม่ออกวีซ่าให้ เพราะใกล้ชิดกับผู้ค้ายาเสพติด ทำให้พรรคทั้ง 5 หันไปสนับสนุนพลเอกสุจินดาคราประยูรเป็นนายกรัฐมนตรี ทั้งๆที่พลเอกสุจินดายืนยันเสมอว่าจะไม่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จนในท้ายที่สุดต้องเอ่ยคำว่าเสียสัตย์เพื่อชาติก่อนรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ประชาชนออกมาประท้วงต่อต้าน เพราะเห็นว่านี่คือแผนการสืบทอดอำนาจที่วางเอาไว้ ลุกลามเกิดเป็นเหตุการณ์พฤษภา 2535 พลเอกสุจินดาจึงเป็นนายกคนนอกที่หลอกหลอนมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วทำไมสสพรรคมารที่นำโดยพรรคสามัคคีธรรมถึงเลือกพลเอกสุจินดา พรรคสามัคคีธรรมนับเป็นพรรคบรรพบุรุษของพรรคเพื่อไทยได้อยู่นะครับ เพราะสสรุ่นลายคราม รุ่นพ่อของพรรคเพื่อไทยก็เคยสังกัดหัวหน้าพรรคมารพรรคนี้มาก่อน แม้กระทั่งสมัครสุนทรเวชที่พรรคพลังประชาชน พรรคในระบอบทักษิณเชิญมาเป็นนายกก็เคยเป็นรองนายกรัฐบาลสุจินดา ถ้าวันนั้นสสทั้งสภาพากันบอยคอตพลเอกสุจินดา เหตุการณ์พฤษภาทมิฬก็อาจจะไม่เกิดขึ้นมา แล้วทำไมประชาชนไม่ต่อต้านพลเอกประยุทธ์เมื่อครั้งสภาเลือกเป็นนายกในปี 2562 เหมือนที่เคยต่อต้านพลเอกสุจินดา ขณะที่เกิดเหตุนองเลือดปี 2553 เกิดจากนักการเมืองแย่งชิงอำนาจกัน แม้จะบอกว่าต้นเหตุมาจากการรัฐประหาร 2549 แต่ก่อนหน้านั้นเกิดเผด็จการรัฐสภา สาเหตุเพราะนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งมีอำนาจมากเกินไป จนระบบตรวจสอบในสภาผู้แทนไม่อาจทำได้ ทักษิณจึงเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่เคยถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเลย ปฐมเหตุก็เรื่องเดิมๆ ทักษิณควบรวมพรรคการเมืองจนไทยรักไทยกลายเป็นพรรคขนาดใหญ่ แทนที่จะเป็นประชาธิปไตย กลับกลายเป็นคณาธิปไตย และปัญหาที่สร้างโดยทักษิณก็คาราคาซังมาจนถึงทุกวันนี้ ฉะนั้นเมื่อตั้งประเด็นว่านายกควรมาจากสสหรือไม่ โดยบริบทการเมืองในปัจจุบันถือเป็นประเด็นเล็กครับ นายกมาจากสสหรือมาจากคนนอก ไม่ใช่ประเด็นที่ต้องกังวลเหมือนปี 2534 ถึง 2535 มีที่ต้องกังวลยิ่งกว่าคือปัญหาเก่าที่นายกมาจากสสสร้างเอาไว้ วันนี้ยังแก้กันไม่ได้ ยังไม่นับรวมประเด็นใหม่ เริ่มมีคำถามว่าแคนดิเดตนายกไม่มีคนอื่นอีกแล้วหรือ นอกจากลุงตู่ ลุงป้อม อุ๊งอิ๊ง เศรษฐา อนุทิน จุรินทร์ เพราะเบื่อหน้าเก่า บทสรุปจึงอยู่ที่นักการเมืองนั่นแหละครับ แมวอ้วนพีสีสวยจับหนูไม่ได้มันก็ไร้ประโยชน์ คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost